ถนนสายนี้ที่ฉันเดินเข้ามาไม่เคยรู้ปลายทางมันคือที่ใด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์เลื่อนนัดให้นะคะ
นี่ คุณวินมาหรือยังผมมีเอกสารคำให้การต้องให้คุณวินเซ็น
คุณวินไปภูเก็ตตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
เฮ้ย แล้วจะกลับมาเมื่อไหร่
คุณวินบอกว่าจะไปอาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่ว่าจะกลับมาทันวันที่ไกล่เกลี่ยแน่นอนเลยค่ะ
ไม่ทันแล้วนี่ผมต้องส่งคำให้การภายใน15วันหลังได้รับหมายศาลนะแล้วนี่อีก3วันก็ครบแล้วอะ
แล้วทำไมคุณเพิ่งเอามาให้อะคะ
อ้าวผมก็มัวแต่พาคุณวินเดินสายไปหาเจ้าหนี้ไง แล้ว นี่จะเอายังไงอะ ผมไม่นึกไม่ถึงเลยนะว่าคุณวินจะไปไหนด้วยอะ
ว่าไงเมย์
คุณวินคะ คือคุณวินจะต้องเซ็นเอกสารคำให้การ ด่วนนะคะ คุณอภิชัยเพิ่งเอามาให้
ตอนนี้ผมยังกลับไปไม่ได้หรอก ท่าทางรถไม่น่าไว้ใจ ผมไม่กล้าปล่อยให้อยู่คนเดียว
แล้วจะทำยังไงอะคะ ให้เอาส่งไปเซ็นตอนนี้ก็คงไม่ทัน
ถ้างั้นเมย์เอามาให้ผมเซ็นที่นี่กันแล้วกัน ถ้ามาถึงแล้วเนี่ยโทรหาผมเนี่ย
ฮะ
ทางไม่ค่อยดีเลยนะคะ แถมยังดูเปลี่ยวอีกด้วยอะ
ก็แบบนี้แหละโรงแรมเรามันติดทะเลนี่นะ ก็ต้องออกจากทางหลักแล้วก็เข้าทางแยกเพื่อไปสู่ริมทะเล
อืม อะแล้วอย่างนี้ นักท่องเที่ยวเขาจะไม่เดินทางลำบากเหรอคะ
พี่ว่าก็นิดนึงอะนะ แต่แขกเราส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งฝรั่งชอบแบบนี้เขาไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนกับว่าโรงแรมที่มันเป็นแบบว่าโรงแรมเกินไปอ่ะเขาชอบลุยๆป่าๆอะไรแบบนี้แหละ แต่ว่าพี่ว่าไงก็ต้องรักษามาตรฐานโรงแรมเราให้ดีอย่าให้มันลำบากเกินไป
ค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวจะถึงชายทะเลแล้ว
รถเป็นอะไรอะคะ
เดี๋ยวนะพี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวมันรอนี่นะเดี๋ยวพี่ลงไปดูหน่อย ยางฉีกเลยอะมน
หืม
สงสัยโดนหิน
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ลองโทรตามคนมาช่วยก่อนนะ โอ้โหสัญญาณ ไม่มีสัญญาณ
แล้วเราจะทำยังไงกันนะคะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนเอง
หืม
พี่เปลี่ยนได้ ไม่ต้องกลัวนะ ฝากเลยนะ อ้าวเฮ้ย
เป็นอะไรอะคะพี่กรณ์
รถไม่มียางอะไรอะ
โอ้ นี่ มนยังไม่เห็นรถผ่านไปสักคันเลยนะคะ
โอ้โหยากอะมน นี่มันทางเปลี่ยวแล้วก็บ้านชาวบ้านนี่แต่หลังห่างกันเป็นกิโลกิโลเลยอะ
อย่างนี้จะมีพนักงานโรงแรมขับรถออกมาบ้างไหมคะพี่กรณ์
พี่ไม่ได้บอกเขาดิตอนออกมา ก็ตอนที่ตัดสินใจพามนออกมาพี่ก็เพิ่งคิดได้ตอนที่ จะแยกมนจากวินนั่นแหละ ไอ้ เอางี้พี่ว่าเดี๋ยวเราเอารถขับหลบไปตรงนู้นก่อนดีกว่า อยู่นี่อันตรายนะ
ค่ะ
ไปมนขึ้นรถก่อน
แล้วทีนี้เราจะทำยังไงอะคะ
ยางก็บดจนเละไปต่อไม่ได้แล้วแหละ คืนนี้สงสัยเขานอนแถวนี้แหละ
นอน เราจะนอนที่นี่กันยังไงอะคะ
ป๋าโทรหามนเหรอครับ มนก็ออกไปกับคุณกรณ์ตั้งแต่เช้าแล้วครับ โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไปด้วย แล้วผมโทรหาคุณกรณ์ก็ ติดต่อไม่ได้เลยครับ
ถ้าออกไปกับกรก็ไม่ต้องเป็นห่วง
แต่นี่มันเย็นแล้วนะครับแล้วสองคนไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ผู้หญิงผู้ชายอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เกิดอะไรขึ้นมาจะทำยังไงครับ
นายนี่มันคิดดีไม่ได้เลยนะ กรกับมนเป็นพี่น้องกัน มันจะไปเกิดอะไรขึ้นได้ยังไง
คือผมหมายถึงว่า ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับสองคนนั้นแล้ว เขาจะทำยังไงกันนะครับ
บนเกาะนี้คนของฉันทั้งนั้น ไม่มีใครทำอะไรลูกฉันหรอก หรือถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันต้องรู้
แต่คุณกรณ์พาภรรยาผมไปด้วยนะครับ ก็น่าจะบอกผมบ้าง
มันอาจจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็ได้ โอ้แต่นาย รีบกลับมาทำไม หรือได้ยินข่าวจากมนว่าฉันจะเปลี่ยนใจเรื่องพินัยกรรมก็เลยรีบกลับมาดูว่าจะเอายังไงดี
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับป๋า คือผมดีใจด้วยซ้ำครับที่มนเขาได้กลับมาช่วยงานของที่บ้าน
แต่นายก็จะยังไม่ได้เงินอย่างที่หวังเอาไว้นะ
ที่ผมอยากได้เงินเนี่ยคือ ผมอยากให้มนเขาสบายนะครับ มนเขาทำงานไม่เป็นเวลาครับบางทีก็อยู่เวรจนถึงเช้า นี่ป๋าให้เขาออกจากงานแล้ว ผมดีใจขึ้นเยอะเลยนะครับ
อ๋อเหรอ ฉันก็นึกว่านายบังคับให้มนมาที่นี่ เพื่อหวังจะได้เงินไปหมุนซะอีก
มนกับแม่เขาตั้งใจมาหาป๋านะครับ ผมไม่เคยบังคับเลย ความสุขของมน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผมครับ
แกเสร็จยัง
แค่นั้นแหละค่ะ
ดีไหม
ค่ะดีวันนี้ดีค่ะ
นี่ ปกติพี่กรณ์มีอุปกรณ์พวกนี้ติดรถไว้ตลอดเลยเหรอคะ
อ๋อก็มีเตรียมไว้บ้างเผื่อว่ามันจำเป็นน่ะ แต่จะบอกนะว่าถ้าเกิดพี่ตั้งแคมป์เนี่ยถ้าตั้งใจมาเนี่ยจริงจังจัดเต็มกว่านี้เยอะ
มีอะไรให้มนช่วยอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วจ้ะแต่พี่ว่า มนไปเปลี่ยนชุดก่อนไหมอ่ะ จะได้สบายตัวนะ เป็นอะไร ไหม
พี่กรณ์ พี่กรณ์คะ อ้าว
มน นี่ดูซิพี่เจออะไรมา เย็นนี้เรามีสับปะรดกินกันแล้วนะ
ดีจังเลยค่ะ
<laughs>
ไปหามาจากไหนคะเนี่ย
ก็จากสวนแถวนี้แหละชาวบ้านบางคนก็จะปลูกสับปะรดแซมกับต้นยางไว้เพื่อเสริมรายได้ นี่
มาค่ะเดี๋ยวมนเอาไปปอกให้
มนปอกเป็นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มนเคยช่วยแม่เขา ปอกบ่อยๆอะค่ะแม่เขาชอบกิน
อ๋อแม่ใหญ่ชอบกินสับปะรดเหรอ ระวังนะ
ได้อยู่ค่ะ
เอาแต่สับปะรดนะไม่เอานิ้วนะ
เตือนทุกครั้งที่เริ่มหวั่นไหว เตือนทุกครั้งไม่ให้ปล่อยใจ
ดูดิ เฮ้ย ใช้ได้นะเรานี่
ไม่มีทางจะไปรักเขาได้อย่างไร
มนบอกแล้ว
กัน
เกะกะแทนมาเดี๋ยวพี่ทำให้
ก็รู้ว่าไม่มีวัน
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ
นี่
จะเป็นจริง
อยู่เฉยๆเลยมือเลอะเดี๋ยวผมยิ่งเลอะอยู่เฉยๆพี่ทำให้
คอยแต่ห้ามตัวเองเข้าไว้
อืม อืม
คอยบังคับหัวใจเข้าไว้
ไม่เคยทำเหมือนกันนะ อืม
ไม่ต้องแคร์ไม่ต้องหวังอะไรจากเขา
อืม เสร็จแล้ว
เลย ไม่ต้องเอาใจเข้าไปผูกพัน
สวยนะเนี่ย
ทำไมวันนี้พี่กรณ์ใจดีกับมนจังเลยคะ
ถนนสายนี้ที่ฉันเดินเข้ามาไม่เคยรู้ปลายทางมันคือที่ใด
พี่ก็สร้างภาพไว้ก่อนไง บอกเลยนะว่าตอนทำงานด้วยกันน่ะ พี่ดุนะ
จบที่ตรงไหน
ไหวหรือเปล่า
ความรักฉันคงไม่ต่างอะไร จะรั้งจะฝืนความจริงได้อย่างไรในเมื่อมันเป็น
ไหวสิคะ
ก็ดี
ไปไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อกองไฟก่อนนะเดี๋ยวจะไปดูว่า
ยิ่งรักเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ
จะมีอะไรกินมากกว่าสับปะรดไหม
เท่านั้น บนถนนที่มันอ้างว้าง มองไม่เห็นปลายทางอยู่ไหน ถึงยังไง ก็จะรักเธอ